คมเขี้ยวขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคม และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือหนึ่งในนักล่าที่น่าเกรงขามและดุร้ายที่สุดในโลก ที่ครองตำแหน่งบนสุดของห่วงโซ่อาหารมาเป็นเวลานาน พวกมันจะไม่เสียเวลาในการเลือกเหยื่อมากนัก เพราะความกระหายที่โหดร้ายอย่างแท้จริง จะคอยบังคับให้โจมตีสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดได้อย่างไม่เกรงกลัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือราชาแห่งทุ่งหญ้าที่แท้จริง ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและมอบความหวาดกลัวให้แก่เพื่อนบ้าน พบกับชีวิตของสิงโตกันค่ะ สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงเสือและแมว มีความยาวลำตัวมากกว่า 2 เมตร และมีมวลมากถึง 250 กิโลกรัม ในตัวผู้ที่โตเต็มวัย จะมีขนาดลำตัวใกล้เคียงกับเสือโคร่ง ส่วนตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่า และมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตัวผู้จะมีแผงคอที่สวยงาม แสดงถึงความน่าเกรงขามของราชาแห่งสัตว์ร้าย ที่อยู่อาศัยของสิงโตส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแอฟริกาตอนใต้และตะวันออก และมีส่วนน้อยที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติของอินเดีย สิงโตเป็นสัตว์จำพวกแมวที่อยู่เป็นสังคมมากกว่าแมวป่าชนิดอื่นๆ ปกติฝูงหนึ่งจะประกอบไปด้วยสิงโตตัวเมีย 5-6 ตัว รวมทั้งลูกๆและสิงโตตัวผู้ 1-2 ตัว บางครั้งอาจอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ถึง 30 ตัวได้เช่นกัน ซึ่งจะช่วยกันควบคุมอาณาเขตและป้องกันตัวจากศัตรู และแน่นอนว่าพวกมันร่วมกันล่าสัตว์เป็นอาหาร ส่วนหลักของการล่านั้นจะตกอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเมีย ส่วนตัวผู้จะไม่มีความคล่องแคล่วมากนัก มันจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพักผ่อน และปกป้องดินแดนจากคนแปลกหน้า โดยไม่เต็มใจที่จะเห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญบนดินแดนของตน มันจึงเตือนผู้บุกรุกด้วยเสียงคำรามอันกึกก้อง ที่ได้ยินในระยะไกลถึง 8 กิโลเมตร มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะซ่อนตัวจากสัตว์นักล่าเหล่านี้ ด้วยสายตาที่ดีกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า และการได้ยินที่ไม่เหมือนสัตว์อื่นๆ เป็นระยะทางที่มากกว่า 1.5 กิโลเมตร เมื่อเจอเป้าหมายที่มีขนาดเล็กกว่า มันก็สามารถล่าเพียงลำพังได้เช่นกัน ความเร็วของนักล่าในระยะทางสั้นๆ อาจเข้าใกล้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้จะไม่มีโอกาสมากนักที่หมูป่าตัวนี้จะถูกจับได้ แต่สำหรับสิงโตสาวมันไม่เป็นแบบนั้น เมื่อมันกัดเข้าที่คอด้วยเขี้ยวแหลมขนาด 8 เซนติเมตร และด้วยกลวิธีที่สมบูรณ์แบบ จึงทำให้การล่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จ แต่ถึงกระนั้น หมูป่าก็ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายง่ายๆ พวกมันรวดเร็วและระแวดระวัง การล่าเหยื่อร่วมกันจึงมีประสิทธิภาพมากกว่า สิงโตสาวตัวนี้แอบย่องเข้าหาอย่างเงียบๆ และพยายามวิ่งไล่เหยื่อให้ติดกับดักของมัน สำหรับผู้ล่าอีกตัวยังคงรอคอยด้วยความอดทน สุดท้ายนักวิ่งที่รวดเร็ว ก็ตกลงสู่กับดักมรณะของเจ้าป่าเหล่านี้ แม้ว่าสิงโตจะมีรูปร่างขนาดใหญ่ แต่มันก็มีความสามารถในการพรางตัวที่ยอดเยี่ยม พวกมันยังระมัดระวัง และมีความอดทนรออย่างมาก อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จในการล่าของพวกมันอาจน้อยกว่า 30% ของการโจมตี เพื่อที่จะเลี้ยงสมาชิกทั้งฝูง จึงต้องการเหยื่อที่มากขึ้น ม้าลายตัวใหญ่สามารถหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม แต่การตามล่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก แต่ก็มีบางกรณีที่นักล่าประสบความสำเร็จ เมื่อมันวิ่งเข้าหาด้วยความเร็วสูงสุด สำหรับสิงโตตัวเมียที่มีประสบการณ์มาก จะกระโจนเข้าหาเหยื่อและใช้ประโยชน์จากเขี้ยวแหลมของมัน สมาชิกที่เหลือก็เข้ามาร่วมงานเลี้ยงในครั้งนี้ แต่ลำดับชั้นยังคงมีในหมู่นักล่า และในระหว่างมื้ออาหาร ซึ่งผู้นำจะกินก่อน ตามด้วยสมาชิกที่เหลือ และท้ายที่สุดลูกๆก็จะได้กินในส่วนของมัน ในทุกๆปี สัตว์กีบเท้าหลายแสนตัวจะเดินทางเป็นระยะทางที่ไกลมาก เพื่อค้นหาทุ่งหญ้าสดใหม่สำหรับพวกมัน และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้เฝ้ารอ ซึ่งจะใช้โอกาสนี้ในการเลือกเหยื่อที่เหนื่อยล้ามากที่สุด แม้แต่นักล่าที่มีทักษะเช่นนี้ ก็ยังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก เมื่อรายการอาหารในพื้นที่มีจำนวนจำกัด อาจหลงเหลือเฉพาะสัตว์ขนาดเล็ก และยักษ์ใหญ่ตัวจริงเท่านั้น ช้างแอฟริกาเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและอันตรายอย่างยิ่ง แต่สิงโตตัวเมียก็ไม่มีทางเลือก ลูกช้างที่พลัดหลงจากฝูง ก็กลายเป็นเป้าหมายสำหรับนักล่าที่หิวโหย สิงโตตัวเดียวไม่สามารถเอาชนะยักษ์ตัวนี้ได้ มันต้องได้รับการช่วยเหลือจากสมาชิกทั้งหมด เพื่อที่จะล้มยักษ์ที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ แม้ช้างมีความแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่สามารถวิ่งได้ตลอดไป ด้วยความอดทนและความพยายามจนถึงที่สุด จะนำมาซึ่งความสำเร็จ และพวกมันจะไม่หิวโหยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม การล่าของตัวเมียก็ไม่สำเร็จเสมอไป บางครั้งเป้าหมายก็ยิ่งใหญ่จนเป็นไปไม่ได้ และอันตรายอย่างยิ่ง ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือของสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุด โดยใช้ความแข็งแกร่งและพลังทั้งหมดของมันมีส่วนร่วมในการต่อสู้ ด้วยน้ำหนักที่มากขึ้น จะทำให้เป็นเรื่องง่ายที่จะล้มควายตัวใหญ่ สุดท้ายแล้ว มันก็ทำให้สัตว์อันตรายไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อีกต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เป็นการยืนยันชื่อของราชาแห่งสัตว์ร้ายอย่างหนักแน่น สิงโตที่โตเต็มวัยต้องการเนื้อมากกว่า 5 กิโลกรัมต่อวัน แต่ด้วยการล่าที่ประสบความสำเร็จ นักล่าที่หิวโหยก็สามารถกินได้มากกว่า 30 กิโลกรัมต่อครั้ง แม่สิงโตจะให้กำเนิดทารกได้ถึง 4 ตัว พวกมันห่างไกลจากความน่าเกรงขาม และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ลูกสิงโตจะต้องพึ่งพาแม่อย่างสมบูรณ์ พวกมันจะได้รับการช่วยเหลือจากฝูง มากกว่าครึ่งหนึ่งของลูกๆจะเสียชีวิตในปีแรก และมีเพียง1 ใน 5 เท่านั้น ที่ถูกลิขิตให้มีอายุยืนถึง 2 ปี เป็นผลมาจากสัตว์นักล่าชนิดอื่น โรคระบาดและความหิวโหย เมื่อพวกมันโตขึ้น สิงโตหนุ่มก็เริ่มสำรวจอาณาเขตโดยอิสระมากขึ้น แม้แต่ราชาแห่งสัตว์ร้ายก็อาจมีปัญหาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันต้องเผชิญหน้ากับฝูงนักล่าที่มีจำนวนมากกว่า เนื่องจากอาณาเขตของสิงโตและไฮยีน่าอยู่ในพื้นที่ล่าเดียวกัน และฐานอาหารที่มีร่วมกัน จึงทำให้พวกมันเป็นคู่แข่งโดยตรง ความเป็นปฏิปักษ์นี้เกิดขึ้นมานับพันปี และคราวนี้กลุ่มนักล่าจะไม่พลาดโอกาสที่จะลงโทษผู้บุกรุก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับฝูงไฮยีน่าเพียงลำพัง และสัตว์ที่เป็นระเบียบเหล่านี้มีกรามที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่การโจมตีแบบกำหนดเป้าหมายก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากนัก และไฮยีน่าจะไม่พลาดโอกาสที่จะโจมตีจากด้านหลัง และบังคับให้ทุกอย่างจบลงอย่างน่าเศร้า แต่ทันใดนั้น เมื่อความวุ่นวายได้ดึงดูดความสนใจของพันธมิตร ไฮยีน่าที่รับรู้ถึงอันตรายก็รีบวิ่งหนีในทันที ตอนนี้สิงโตหนุ่มรู้สึกปลอดภัยแล้ว สิงโตที่ถูกจองจำสามารถอยู่ได้นานถึง 20 ปี แต่ในสภาพธรรมชาติแล้ว พวกมันมีชีวิตอยู่ไม่เกิน 15 ปีเท่านั้น เป็นเรื่องยากเป็นพิเศษสำหรับตัวผู้ที่จะต่อสู้เพื่อดินแดนและเป็นผู้นำในความภาคภูมิใจ ทำให้โอกาสที่จะมีชีวิตอยู่จนถึงวัยชรามีไม่มากนัก เมื่อ 10,000 ปีที่แล้ว สิงโตเคยเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่พบมากที่สุดในโลก ขอบเขตของพวกมันไม่เพียงครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของแอฟริกา แต่ยังรวมถึงโลกในตะวันออกกลาง การข่มเหงของมนุษย์ และการทำลายถิ่นที่อยู่ ทำให้พื้นที่ในอดีตของผู้ล่าลดลง 95% ประมาณ 50 ปีที่แล้ว จำนวนประชากรของสิงโตมีประมาณมากกว่า 100,000 ตัว แต่ปัจจุบันจำนวนไม่น่าจะเกิน 20,000 ตัวเท่านั้น ปัจจุบัน สายพันธุ์นี้ได้รับการยอมรับว่ามีความเปราะบางอย่างมาก แม้กระทั่งการสร้างเขตอนุรักษ์ และมาตรการที่ใช้เพื่อป้องกัน แต่จำนวนของนักล่าที่สง่างามเหล่านี้ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ